มาหรือยังเอ่ย <coughs> โอเค ขอเช็คนิดนึง เช็คเสียงเช็คอะไรหน่อยนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 test เสียงแป๊บนึงนะฮะ มาไหม โอเคครับ น่าจะได้แล้วนะ โอเคครับ วันนี้ก็จริงๆก็ คือช่วงนี้ผมค่อนข้างยุ่งนะครับ ก็เลยไม่ได้มา stream มากนักนะฮะ ช่วงนี้โปรเจกต์เยอะมาก <coughs> ครับ ก็วันนี้ตัว Limited เข้านะครับ Fairytale Tenebria นะครับผมก็ เป็นตัวที่ skill ค่อนข้างดี ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเปิดไปแล้วหรือว่า อาจจะ เรียกว่าอะไรดีล่ะ เห็น skill เห็นคน Review ไปแล้วนะครับ YDCB เองก็ Review ไปเรียบร้อยแล้ว หลายๆคนสตรีมเมอร์หลายๆคนก็ Review ไปแล้วนะครับ ผมก็หลักๆก็เลยก็คือ Fairytale Tenebria จะมี buff ใหม่นะครับผม เอ้ย debuff ใหม่ ซึ่งเป็น debuff ที่เขาเรียกว่า Redirect Provoke นะครับผมก็จะ เหมือนกับว่าทำให้ศัตรูเนี่ยไปตีตัวที่เลือดเยอะที่สุดในทีมของเรานะครับ provoke ศัตรูปกติมันเป็น provoke เข้าตัวใช่ไหมแต่อันนี้เป็น provoke แล้วก็ให้ไปตีเพื่อนที่เลือดเยอะที่สุดนะครับผม ก็ตัวที่น่า <coughs> เอาไปเล่นด้วยก็น่าจะเป็นไฟซิซิเลียไฟซิซิเลียไฟนะครับ เคนมืดก็น่าจะได้นะ คราวน้ำประมาณนี้ที่ผมนึกออก 3 ตัวนี้นะครับ ที่แบบน่าไปเล่นด้วย เพราะว่า นอกจาก skill 3 แล้วเนี่ย มันยังมี skill 2 เมื่อ เรียกว่าอะไรล่ะ เมื่อถูก provoke โดยศัตรูเนี่ยทำให้เราออก skill เหมือนกันนะครับ ซึ่ง จะดี <coughs> ก็ มี artifact ที่เป็นเขาเรียกอะไร fix damage นะครับ แต่ว่า กดผิด จะเป็น fix damage นะครับ แต่ว่าเราต้องไม่โจมตีนะ ก็คือเราต้องไม่โจมตีใน turn ของเรา เรียกว่าอะไรอะต้องเป็น dual attack นะครับผม ประมาณนั้น แล้วจะถึงจะทำ damage เอ้ย skill 2สิ skill 2ต้องเป็น dual attack นะครับ แล้วก็ เฮ้ย skill 2โดน provoke แล้วตี ส่วน Artifact ถูกแล้ว Dual Attack ก็คือ caster ไม่ได้โจมตีใน turn ของตัวเองนะครับ ประมาณนี้ ไปไปมาสับสนเองเว้ย วันนี้ก็มีเดี๋ยวเปิดนี่ไว้ก่อนนะฮะ เปิดทิ้งไว้ก่อน ผมจะเปิดทีละหนึ่งนะครับผม เพราะว่า ผมชอบเปิดทีละหนึ่งมากกว่า เปิดทีละ10แล้วไม่ค่อยลุ้นเลย แล้วก็มี Mystic 9 ครั้งนะครับผม 9 ปะวะ ไม่ใช่ดิ เอ๊ะ ใช่ปะวะ 6 7 7 ครั้งนะครับ ตกเลขเฉย โอเคครับ เดี๋ยวเปิดเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วผมเนี่ย ล้างทุกตู้จริงๆ เป็นคนที่ล้างแม่งทุกตู้เลยอะ ไม่เคยเลยที่จะได้แบบว่า ผมไม่เคยได้แม้กระทั่งแบบว่าหลัก10สุดท้ายก็ไม่เคยได้นะ เจ็บใจมาก โหย 4 ดาวไม่มีเลยเหรอ artifact มาก่อนก็ได้ โหยังดุ มาแล้วดึงทองครับ ทองแรกออกมาเป็น ตัวไปเลยจะได้จบไป artifact มาก่อนก็ได้ ไม่มีฮะ Furious มาดูดีกว่าว่า ผมว่าล้างตู้แน่เลยว่ะ คือผมค่อนข้างจะแบบปลงแล้วนะ คือยังไงก็ล้างตู้อะ ดิงโก้นะครับผม มีแสงอยู่แผนยังไม่ S S ยังไม่ Triple S เลย Triple S เลย เดี๋ยวค่อยทำ เท่าไหร่แล้วเนี่ย 20 ผมว่า20 17 นี่ครั้งที่18 artifact มาก่อนเถอะ ขอร้อง แต่จริงๆ มาก็ได้ไม่มาก็ได้แต่มาก็ดีอ่ะ จะได้ปลด artifact ไปด้วยนะครับ 21 โหยล้างตู้แน่เลยวะ กะไม่เหลือให้ โอ้โห จะไม่เหลือให้ตู้หน้าเลยใช่ไหม แต่ตู้หน้าผม skip ตู้ได้ประมาณ3ตู้นะ เท่าที่ผมเล็งๆมันจะมี Secret เอาแบตจะหมดเฉย เก็บวิชาร์จ ลืม ฮึบ เสร็จแล้ว มีข้ามตู้ Secret แล้วก็มีอะไรวะ อีก2ตัว ผมข้ามได้หมดเลยนะฮะ หัวใจคอโหดเหี้ยมอำมหิตมากเลยนะ เฮ้ย รอบนี้ไม่เอานะ ไอ้ประเภทแบบ artifact ไม่ยอมออกอ่ะ ควรจะมาอย่างน้อยสักอันน่ะ จริงๆ ที่คออำมหิตจังวะ เฮ้ย ทองหน่อย เบรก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  mythic หนึ่งที แม่ มันก็จะแบบ ขัดดวงได้ คิดไปเองนี่ เอ้ย ขอเถอะ artifact ตัว artifact ตัวอะไร artifact มาก่อน อุ่นใจก่อน กู ชีวิต เฮ้ย เปิดถูกตู้ปะวะ อ๋อ ถูกนะ กดผิดนี่งานเข้าเลยนะ ตู้มอสผมไม่เปิดนะครับ ผม มองว่าผมไม่ได้ใช้ แต่ตอนเนี้ย เฮ้ย เออ มาก่อน มาก่อน อะไรก็ได้ มาก่อน 70 แล้วนะครับผม 69 แล้ว 121 ครับ แน่นอน ดูจากทรงแล้ว คือผมล้างตู้อยู่แล้ว ผมไม่ได้ซีเรื่องล้างตู้ แต่ปัญหามันคือถ้า artifact ไม่ออกมันเรื่องใหญ่ artifact มาละ เยี่ยม โอเคครับ ปลด artifact แล้วนะฮะ ไป ต่อ เรากำลังจะถึงครึ่งในไม่ช้านะครับผม เฮ้ย มาหรือเปล่า ยังไง เรียบร้อย นิ่งกิฟ ลิงโก้อีกแล้ว พอๆกับตู้ mythic อ่ะ ผมแม่ง ปล่อยลอยอย่างเดียวเลย ตู้ mythic นี่คือการันตีอ่ะ คือผมเปิด ล่าสุดผมเปิดได้เฮดไฟมานะ ตู้ mythic อ่ะ โคตร โคตรแบบ น่าโมโหอ่ะ เปอร์เซ็นต์แม่งออกเท่ากับ OP อ่ะไอ OP6 อ่ะ เฮ้ย อันที่สองแล้วนะ เฮ้ย มาดิ มาดิ ให้จบๆกัน หนึ่งที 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 โอ้โห ล้างตู้แน่นอน แคนวาส เสียดายไม่มีแคนวาสมืด อือหือ เฮ้ย รีบมาเร็ว จะล้างตู้จริงเหรอวะเนี่ย ล้างทุกตู้ไม่ได้นะเว้ย ทำไม ต้องล้างตู้ทุกตู้เลยวะเนี่ย เจ็บ คือที่ผมกดทีละครั้งอ่ะ ก็คือกะว่าไม่ล้างตู้นะฮะ คือทุกครั้งก็กดแบบทีละหนึ่งทีละหนึ่งอ่ะ แต่ก็ไม่ได้คาดหวังให้มันล้างตู้ตลอดเวลา 4 ดาวอีกแล้ว คือพี่จะล้างตู้ตลอดเวลาไม่ได้นะครับ เฮ้ย มาได้แล้ว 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 มันได้จบๆกันไป โอ้โห ดุจังวะ 42 แล้วนะฮะ ใกล้แล้ว ใกล้ความเป็นจริงแล้ว คำว่าล้างตู้มีอยู่จริง ผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะข้ามตู้ไอ้นี่นะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ตู้พวกที่ไม่ใช่ตู้ limited แม่ง เปิดตู้ limited ทีไรแม่งหัวร้อนทุกที เอ้ย เปิดตู้พวกนี้ทีไรแม่งร้อน ล้างตลอดเวลา 121 ขับตลอดเวลา โอ้โห อันที่3แล้วว่ะ artifact แหม ตอนแรกไม่ยอมมา มาช่วงท้ายๆนะ 3 อัน โอ้ย กะไม่เหลือให้ไว้ข้างใช้วันข้างหน้าเลยใช่ไหม สร้อยเนี่ย มันใช้สร้อยต่อตู้นี่ประมาณ 605 นะครับ เมื่อกี้ผมมีอยู่ 900 อะ ก็คือตู้หน้าก็อาจจะต้องรีเพิ่ม รีเพชรแทน มาเถอะ ไม่มาอีก เอ้ยมาได้แล้ว โคลี่ก็ได้เดี๋ยวโคลี่ buff เอ้ยโคลี่ buff แล้วนี่ อ๋ออันนี้4เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ห้ามเลยไหม จบกันไป แม่งเอ้ยยังไม่มาอีก โอ้24แล้วอ่ะโอ้ล้างตู้แล้วตอนนี้ปล่อยลอยแล้วล้างตู้แน่นอน มาขนาดนี้ล้างตู้ไปเถอะ โอ้แม่งดุเหลือเกิน ให้เราขัดดวงหนึ่งที ไปเปิด mythic ก่อนหนึ่งที เฮ้ย โถุยตกใจนึกว่าแสงมืด โอ้โหกูเกลียดมึง กูเกลียดมึง เฮ้ยอ๋อคุยน้ำนี่หว่า มาทำไม มาทำไม โอ้มาทำไมอ่ะดูเปอร์เซ็นต์ดิ คุณ ดูเปอร์เซ็นต์ดิ 0.65 เท่ากันนะ625กี่รอบแล้วเนี่ยรอบที่แล้วก็ได้เฮดไฟมาเนี่ย ไม่งเอ้ยคันหัวเลย โอ้ย กลับเปิดตู้เดิมไหม นะครับเจอการันตีแล้ว แม่ง กู โอ้โหคันหัวเลยอะ โอ้ย แม่ง โอ้โห no comment จัดๆ โอ้หัวร้อนเลย ไอ้ตู้เนี้ยผมปล่อยการันตีแล้วล่ะ มันมาตอนนี้ก็เหมือนการันตีอ่ะ เดี๋ยวต้องมีขัดดวงสักทีนึงอ่ะ เอาสัก7แล้วกัน7 7 7ถ้า7ยังไม่ทองก็เดี๋ยวอันนี้ละ หนึ่งที ไม่แน่หรอกนะมันอาจจะมาอีกก็ได้ โอ้โหนิ่งกิฟ แม่งเอ้ยถ้าเป็น Operator Secret นะ หน้าสั่นจะไปไล่ตบ พวกตัวโลให้หมด6ครั้งสุดท้ายครับ เข้าการันตีจริงๆด้วย โอ้โหสากดทีละครั้งนี่ใจคอโหดเหี้ยมเหลือเกิน ถ้ามาตรงนี้ก็ แหม่ก็ยังไม่มา โอเคครับครั้งต่อไปครับผม การันตีละ ล้างตู้สุดๆครับผมบอกเลย ผมไม่เคยไม่ล้างตู้ มันเค็มจริงอะ
Have you seen Kayron, the guy running around with a huge pocket watch?
โอเค Fairytale Tenebria นะครับผม
Oh, wait a second.
มาแล้ว
Where am I?
เมื่อกี้คือโคอี้มาทำไมอ่ะ โอ้โห เกลียดมากการที่เปอร์เซ็นต์แม่งเท่ากันแล้วไปออก โอ้โห โอ้ โอ้ เมื่อกี้ โอ้ อาทิตย์ก่อนแม่งก็เฮดไฟไปทีงละ โอ้โห แม่ง โอเคครับ 4 ทีสุดท้ายครับ ของ Mystic เปิดขำๆแล้ว เมื่อกี้มันออกไปแล้วรอบนึงอะ มาอีกตัวดิอะ ท้าเลย มาอีกตัวนึงไหม ประชด เฮ้ย โอเค เดี๋ยวผมไปเอาไปอัพแผน เฮ้ย แผนโคลี่เอมันอะไรวะ ไม่ม่วงวะ โอเคครับ เกลี้ยง ไปรับนี่ก่อน เปิดแสงมืดได้อันหนึ่งนะฮะ เปิดมูลไลท์ได้1อัน
いかがですか？
เฮ้ย ผมร้อนว่ะ ผมร้อนมากเลยตอนนี้ ผมร้อน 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 ผมร้อนมากแป๊บ
何を売っているですか？では
มิติกมาสัก 2อันได้ไหม
逆にお聞きしましょう。何がお望みの品があれば言ってください。
ผมเอาเงินผมเอาไปรีหมดแล้วนะฮะ จริงๆมีอยู่10 กว่าๆมั้ง
何でも揃えます。
รีจนตังแทบไม่เหลือใช้แล้วเนี่ย มิติกมาหน่อย คือจริงๆ Operator
お金をいただければ情報を、情報をいただければお金をお支払いしましょう。
OS เนี่ย ไม่รู้ว่าฝรั่งเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ผมย่อเป็น OS อะ ผมว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะ เอาเวลาเอาไปเล่น Arena แต่ถ้าไปเล่น RTA แม่งยังไงก็โดนแบน
命に代えはありません。
ถ้าเกิดว่าทีมนู้นมาแล้วแบบเราเลือกเคาน์เตอร์อะ
たまにはここで何か買っていたわってあげては。
แม่งโดนแบนอยู่แล้วอะ โอ้ยใจคอ
ここにはいろんなものが集まってきますよ。物、お金、
แม่งเปิดก็เค็ม
そして情報。
เปิดก็เกลือ รีหาสร้อยก็เกลือ
お金をいただければ情報を、
โอ้โห แม่งหงุดหงิดมากเลย ได้โคเอน้ำมาโอ้โห
情報をいただければお金をお支払いしましょう。
2รอบติดแล้วนะ มันตั้งแต่ก่อนที่จะรีโคเอน้ำมา มันเป็นเฮดไฟ แล้วผมแม่งก็เปิดได้เฮดไฟ
お金をいただければ情報を、お望みの品があれば言ってください。
ทั้งที่เปอร์เซ็นต์แม่งเท่ากับ OP I OS อะ
何でも揃えますよ。
แม่ง หมดคำพูดจริงๆ เฮ้ย Mystic มาหน่อยดิ
今日商人たちが珍しくいいものを持ってきましたよ。
โห ผมรีไปเท่าไหร่วะ
お望みの品があれば言ってください。
ให้เหลือ 7,000 นะครับ
何でも揃えますよ。
พอละ มาละหนึ่ง
いい情報をお持ちなら、ぜひとも教えていただきたいですね。
ร้อนเลยอะ อากาศเย็นๆนี่คือร้อนเลย
今日商人たちが
หัวไหม้โอ้ยมีคนได้ด้วยอะ
珍しくいいものを持ってきましたよ。
อยากได้บ้างจัง โอเคฮะ มา
また来てくださいね。
มี Moonlight แล้วก็
新しい出会いが
Mystic นะครับเปิด Moonlight ก่อนแล้วกัน
そなたの助けとなるだろう。
Moonlight เอาใครเดีย 2.5 เลยนะ เอา Dark Canvas ก็ได้ครับ ไม่แน่ อยากได้จริงๆนะ ก็มี FCC Fallen Cecilia ที่ผมอยากได้ก็นั่นแหละ Fallen Cecilia ตัวเดียว ตู้กันเฉยๆอะ อะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำ อะไรก็ได้ขอให้มัน5ดาวพอ เรียบร้อย นิ่งกิฟ หวังมากล่ะ โอ๊ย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 กดผิด กดผิด กดผิด เรียบร้อย นิ่งกรี๊บ โอเคครับ สงสัยผมคงต้องปล่อยเขาไปแหละ OS ตัวนี้ เฮ้ย ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ จำได้ ยังไม่รับกิวเลย มันยังไม่จบแค่นี้หรอก กิวแพ้ไปหนึ่งที ไม่แน่มันอาจจะมา คือคาดหวังตอนนี้แม่งไม่ทันแล้วอะ
リカお姉ちゃん、お客さ
เอาจริงๆป่ะ
んじゃなくて来訪者が来たよ。
ว่าละ เกลียดมาก มาทำไมเนี่ย ถ้ามานี่นะ โดดอะ โอเคครับผมก็ stream นี้ stream สั้นๆนะครับผมก็ อาจจะมาอีกรอบนึง เดี๋ยวนะ ผมกำลังคิดอยู่ว่า คือตอนนี้ผมติดโปรเจกต์อยู่นะครับ ก็เลยแบบไม่มี เวลามา stream ให้จริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะมา stream เกม จริงๆอยากเล่น Witcher 3 มากเลยอะ เดี๋ยวอาจจะมา เปิดหน้านี้ไว้ก่อนเลย เดี๋ยวอาจจะมาไหนวะ ยังไม่ใส่ของเครอนเลย หายไปไหนแล้ววะ อ๋อ 5 ดาวนี่วะ อาจจะมา stream Witcher 3 นะครับ ดูดิ ผมโคเอ3ตัวแล้วเดี๋ยวเอาไปอัพ ว่าจะเอาเมดโคเอขึ้น เอาแผนขึ้นนะ เพราะว่าตอนนี้ mage โคเอผม เวลเต็มยังวะ เวลเต็มแล้วเนี่ย จริงๆขึ้นได้แล้วนะ5ดาวเอ้ย6ดาวอะแต่ว่า ไม่ได้ใช้อะมีรูเอลอยู่ด้วยแหละ ก็เลย เอาไว้ก่อน ไปไหนแล้ววะ นะครับ Fairy Tenebria นะ แล้วก็ artifact มา4นึกว่าจะไม่มาแล้วตอนแรกอะแต่ก็มาแล้วก็มาเกินทำไมไม่เอาตัวมาก็ไม่รู้ แล้วแถม <laughs> พูดแล้วก็เครียดแค้นอีตัวนี้เหลือเกิน รอก่อนหนึ่งที เดี๋ยวลืม โอเคครับ ก็เดี๋ยว น่าจะมี stream อีกนะครับ ผมจะมาเล่น Witcher นะ แต่ว่า ไม่มั่นใจอะว่าอาจจะเป็นวันไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกไว้ว่าติดโปรเจกต์จริงๆนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลาเลยนะ โอเคครับ ก็ยังไงก็ทุกคนก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้ทั้ง PM ทั้ง ไวรัสเอ่ยนะครับผม ตอนนี้ผมเองก็ไม่ได้อยู่ไทยนะ เพราะอากาศก็เย็นเย็นที่นี่ก็คนเป็นเยอะมากนะครับ ก็ ให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยกันนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ใครที่ผ่านมาหรือใครที่ดูอยู่ หรือใครที่มาดูย้อนหลังนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ผมไว้เจอกัน stream หน้านะครับ ก็ เร็วๆนี้ผมคิดว่าเร็วๆนี้นะครับ อาจจะ stream ก่อนปีใหม่หนึ่งทีนะฮะ หรือไม่ก็ เดี๋ยวอีกทีนึงแล้วกันผมรับปากไม่ได้จริงๆ เพราะว่าโปรเจกต์ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง นะฮะ ไม่อาจจะเป็นคืนนี้เลยก็ได้ ใครไปรู้ โอเคครับ ไว้เจอกันครับผมขอบคุณมากครับ